สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อเนื้อหา My Beloved Country ตอนที่ สอง กันนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ สาม คำในตอนนี้กันนะคะ คำแรกค่ะ the nation แปลว่าชาติ the religion ศาสนา the king พระมหากษัตริย์หรือพระราชาค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะใช้ในหนังสือเรียนค่ะ เล่มนี้นะคะ แล้วก็หน้าที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ นักเรียนเปิดประกอบไปด้วยนะคะ เนื้อความก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อความมีอยู่ตรงนี้ คุณครูก็จะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ My beloved country. In the living room, Mark, สมศักดิ์ and วินัย sit on the sofa. วินัย shows Mark a social studies book. It is about Thailand. ในห้องนั่งเล่น มาร์ค สมศักดิ์ และก็วินัยนั่งอยู่บนโซฟา วินัยได้โชว์หนังสือวิชาสังคมศึกษาให้กับมาร์คได้ดูนะคะ เกี่ยวกับประเทศไทย ย่อหน้าต่อไปนะคะ Thailand is my country. The Thai flag has three colors: red, white, and blue. Red stands for the nation. White stands for the religion. Blue stand for the king. Our religion is Buddhism. Most Thais are Buddhist. Some are Christians and Muslims. The king and the queen are beloved in my country. ย่อหน้านี้นะคะก็จะแปลได้ว่าประเทศไทยก็คือประเทศของฉัน ธงชาติไทยมีทั้งหมด สาม สี ก็คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินคือพระราชานะคะ หมายถึงพระมหากษัตริย์ ศาสนาของพวกเราก็คือศาสนาพุทธ คนไทยโดยส่วนใหญ่นับถือเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ หรือนับถือศาสนาพุทธ แต่ก็จะมีจำนวนหนึ่งที่นับถือศาสนาคริสต์ และก็นับถือศาสนาอิสลามนะคะ พระราชาและพระราชินีนะคะ เป็นที่รักของประชาชนในในในเมืองในประเทศนะคะ นี่คือคำแปลของบทความในหนังสือหน้าหน้า ห้าสิบเก้า หลังจากที่นักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ ค่ะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดที่ สาม หรือ exercise ที่ สาม กันนะคะ เมื่อกี้เราอ่านกันไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเติมคำลงไปในช่องว่างให้มันสมบูรณ์ให้มันถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง My country is ประเทศของฉันคือ ประเทศของฉันชื่ออะไรคะ ใส่คำศัพท์ลงไปตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ Thai people love ชาวไทยค่ะ คนไทยรักใครคะ ตรงนี้ใส่มานะคะ Most Thais are ชาวไทยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นอะไร นี่ถามถึงศาสนานะคะ The Thai flag has flag นี้แปลว่าธง ธงชาติไทย Thai flag แปลว่าธงชาติไทยมี มีอะไรตรงนี้ มีในในเนื้อความในในเนื้อหาที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้มีหมดเลยนะคะ ข้อที่ ห้า The colors of the Thai flag are ก็ถามถึงธงชาติไทยอะค่ะ มีกี่สีคะ ตรงนี้ใส่เข้าไปนะคะ Red white blue แต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไรใส่เข้ามาให้ถูกต้อง ข้อที่ เก้า Our religion is ศาสนาของพวกเราคือ ตรงนี้เอาในเนื้อหานะคะ ไม่ใช่เอาตามความเป็นจริงนะคะ เอาในบทความที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะ ข้อสุดท้ายค่ะ The king and the queen are ข้อสุดท้ายตรงนี้ พระราชาหรือพระมหากษัตริย์ และก็พระราชินีเนี่ยเป็น เป็นอะไร ตรงนี้มีบทความประประโยคสุดท้ายนะคะ ใบ้ให้ว่าเป็นประโยคสุดท้ายนักเรียนเอามาเติมให้ครบเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ เอกสารนี้ไม่ยากเลยนักเรียนดูในหนังสือที่หน้า ห้าสิบเก้า นะคะทำในสมุดเล่มสองนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ เจอกันใหม่บทเรียนต่อไป นักเรียนอย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ